Assalamu Alayka ya
วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องความหมายของซูเราะห์อัตตีน เด็กๆเปิดหนังสือตัฟซีรหน้าสองนะคะ จดความรู้เพิ่มเติมลงไปในหนังสือได้เลยค่ะ
لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حسن
ซูเราะห์อัตตีน เป็นซูเราะห์มักกียะห์ มักกียะห์ คือ ซูเราะห์ที่ประทานลงมาก่อนการอพยพ ของท่านนบีมูฮัมหมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا،
ซูเราะห์อัตตีน มีแปดอายะห์ คำว่า อัตตีน แปลว่าต้นมะเดื่อ
جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
องค์การที่หนึ่ง
والتين والزيتون.
ขอสาบานด้วยต้นมะเดื่อและต้นมะกอก
วาวในคำว่า วัตตีนี่ เรียกว่า วาวุ้นก่อซ่ามี่ วาวก้อซัม คือ วาวที่ใช้ในการสาบาน
لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزداد جمالا.
ข้อสังเกตของวาวสาบาน หนึ่ง วาวสาบานจะอยู่ต้นอายะ สอง คำที่อยู่หลังวาวสาบาน จะใส่สระข้างล่าง สระกัสซาเราะ
كن أنت تزداد جمالا. لا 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 لا.
อัลกุรอานได้นำต้นมะเดื่อ และต้นมะกอกมากล่าวถึง เพราะต้นไม้ทั้งสอง เป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์อย่างกว้างขวาง เป็นทั้งอาหาร เครื่องดื่ม และยารักษาโรค
لا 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 لا. أتقبلهم الناس، لست أقلدهم إلا بما يرضيني
องค์การที่สอง
وطور سينين.
ขอสาบานด้วยภูเขาตุรซีนาย
ภูเขาตูรีซีนาย เป็นภูเขาที่อัลเลาะห์ทรงสนทนากับนบีมูซา ที่เรียกว่าภูเขาซีนาย เพราะความสิริมงคล และความสวยงามของมัน ด้วยกับบรรดาต้นไม้ที่ให้ผล อัลเลาะห์ทรงสาบานด้วยกับภูเขาตูรีซีนาย เพื่อระลึกถึงนบีมูซา ซึ่งได้รับโองการจากพระเจ้า ณ ภูเขานั้น
يرضيني. سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا فقناعتي تكفيني.
องค์การที่สาม
وهذا البلد الأمين.
ขอสาบานด้วยเมืองนี้ที่ปลอดภัย
เมืองมักกะ เป็นเมืองที่นบีอิบรอฮีม และนบีมูฮัมมัดศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พำนักอยู่ และมนุษย์จะปลอดภัยในเมืองมักกะ ทั้งในยุคยาฮีลียะห์และยุคอิสลาม
ذاك يقيني. لا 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 نحتاج
องค์การที่หนึ่งถึงสาม อัลเลาะห์ทรงสาบานด้วยกับสี่สิ่งคือ หนึ่งต้นมะเดื่อ สองต้นมะกอก สามภูเขาตูรีซีนาย สี่เมืองมักกะ
جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا. ذاك
การสาบานในอัลกุรอานมีสองแบบ หนึ่ง เป็นเพราะความประเสริฐของสิ่งนั้น เช่นภูเขาตูรีซีนาย เมืองมักกะ สอง เป็นเพราะคุณประโยชน์ของสิ่งนั้น เช่นต้นมะเดื่อ ต้นมะกอก
جمالنا يسمو يتعالى.
อัลลอฮ์สามารถสาบานด้วยกับสิ่งใดก็ได้ เช่น สาบานด้วยกับต้นมะเดื่อ สาบานด้วยกับเวลากลางคืน แต่มนุษย์ต้องสาบานด้วยกับอัลลอฮ์เท่านั้น
كن أنت تزداد جمالا.